สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูสถานการณ์น้ำนะครับ อันนี้เป็นน้ำชีนะครับ ที่ล้นมาจาก แม่น้ำนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ทางขึ้นหนองตาเฮงนะครับ นี่นะครับ น้ำก็ท่วมไปถึงโน่นนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก2 กิโลเมตรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าหนองตาเฮงนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำก็ขึ้นสูงเลยนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นถนนนะครับ นี่นะครับ ฝั่งโน้นทางไปสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ปีนี้น้ำมาเยอะจริงนะครับ เนี่ยนะครับ ถนนก็มิดไปเลยนะครับ มาดูบรรยากาศด้านบนของหนองตาเฮงบ้างนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กระท่อมศาลานี้นะครับ เขาก็ยกมาไว้ด้านบนหมดแล้วนะครับ แต่ก่อนจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าระดับน้ำก็ขึ้นสูงมานะครับ ถ้าไว้ด้านล่างก็คงจะท่วมนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ทางลงไปแพตรงนี้นะครับ ก็ท่วมสมิดเลยนะครับ แต่ฝั่งโน้นจะลอยนะครับ มีแพเดียวนะครับที่ท่วม นี่นะครับ ระดับน้ำขึ้นสูงมากนะครับ ใครที่เคยมานะครับ ก็จะรู้นะครับ ว่าระดับน้ำแต่ก่อนมันอยู่ประมาณไหนนะครับ นี่ก็ถ่ายแม่น้ำชีให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะครับ น้ำก็เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาดูบรรยากาศฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นข้างทางนะครับ ของฝั่งบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ น้ำก็ท่วมป่าหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่วมเยอะๆน้ำก็จะล้นถนนไปฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ